สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟ มาเปิดไพ่ในหัวข้อใครที่กำลังตกหลุมรักคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุไฟก็ได้แก่ เมษสิงห์ธนูนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ใครที่มีลัคนาอยู่เมษสิงห์ธนูดูได้เลยนะคะ ใครที่ไม่ทราบลัคนานะ ก็ใช้วันเดือนปีเกิดดูเป็นราศีก็ได้นะคะ ใครมีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ในเมษสิงห์ธนู ก็สามารถรับชมได้เช่นกัน ใครที่รู้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ หากไม่ตรงกันหากลัคนาอยู่ไฟแต่ ราศีอยู่ธาตุดิน หรืออยู่ธาตุลมธาตุน้ำก็สามารถเช็คได้ทั้งสองธาตุไปดูทั้งสองคลิปควบคู่กันไปได้เลยนะคะ มา ขอพลังงานใครคนนั้นนะคะ ที่ตกหลุมรักชาวธาตุไฟหน่อยเนาะว่า เขาอยากบอกอะไรกับคุณอ่ะขอเป็นข้อความก่อน special card นะคะ ถึงชาวธาตุไฟค่ะ คนที่ตกหลุมรักคุณนะคะ เขาฝากบอกกับคุณ ฝากบอกว่า อย่ารักเขาได้ไหม อุ้ย ชาวธาตุไฟมาถึงก็ดราม่าเลยนะนะคะ อย่ารักเขาได้ไหม อย่าไปมองเขาเลย ทำไมอย่างนั้นล่ะหืม เพราะว่าชาวธาตุไฟมีตัวเลือกหรือเปล่าเอ่ย ตัวเลือกเยอะเหรือจ๊ะนะคะ you are my smile คุณคือรอยยิ้มของฉัน ว้าว สวีทเหมือนกันนะ อืม เธอกำลังเข้าใจผิด อ่า อะไรเอ่ย อันนี้คือชาวธาตุไฟบอกเขาไหม คือตอนเนี้ย สามใบนี้นะ สามการ์ดนะ หมอมองว่า มีคนที่ขี้หึงแล้วหนึ่ง อืม หึงหวง หวงรอยยิ้มของคุณ เพราะว่าคุณคือความสุขนะคะ คนที่เป็นรอยยิ้มให้กันและกันได้เนี่ย ก็คือคนที่เป็นความสุขของกันและกัน ถูกต้องไหมคะ หรือคุณกับเขาอาจจะมีสถานการณ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยใจ ใครคนนั้นเขาก็นึกว่าคุณอาจจะกำลัง เอ่อ ลืมแฟนเก่าได้หรือยังนะ หรือจะมีคนใหม่มา พรากคุณไปจากเขาไหมนะคะ ไม่ว่าสิ่งใดๆในความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ เขาอยากให้คุณนะ อย่ารักคนอื่นนะคะ อย่ารักเขาได้ไหมนะคะ อืม อ่า ขอให้เธอเจอคนแบบเธอ <laughs> เจ้าคิดเจ้าแค้น ชาวธาตุไฟ คุณกำลังคบอยู่กับ หรือว่าคุย คนที่คนตกหลุมรักคุณอยู่นะ อาจจะเป็นคนที่ เจ้าคิดเจ้าแค้นนิดนึงนะคะ คนคนนี้ อ่า เธอคือแรงบันดาลใจ you are my inspiration นะคะ ไพ่ใต้สำรับค่ะ กลับมาได้หรือเปล่า มีพลังงานของความย้อนแย้งนิดนึงนะคะ ใครคนนี้นะคะ นะคะ <laughs> โอเค ทั้งรักทั้งหึงนะคะ แล้วก็ หวงด้วยนะ เออ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี่แหละนะ ถึงบอกว่า ไม่มีสิ่งใดเข้าใจยากกว่าจิตใจของมนุษย์แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเปิดไพ่ทาโร่กัน ขยายความ ดูต่อเลยว่าใครที่กำลังตกหลุมรักนะคะ ใครที่กำลังตกหลุมรักชาวธาตุไฟของเราอยู่นะคะ เพื่อนๆชาวธาตุไฟ ว้าว ขอพลังงานนะคะ ใครคนที่ตกหลุมรักชาวธาตุไฟเนี่ยค่ะ คนที่กำลังตกหลุมรักเมษสิงห์แล้วก็ธนูอยู่ตอนนี้นะคะ เขาเป็นยังไง เขาเป็น The Sun ค่ะ นี่ไง You are my smile เขาเป็นความสุข เขาเป็นคนที่มีความสมหวังในชีวิต มีชีวิตที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ร่าเริงอ่ะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อันนี้เป็นพลังงานของเขานะเนี่ย พลังงานที่ดีที่สุดในสำรับเลยอ่ะ เขาก็เป็นความสุขของคุณนะ ชาวชาวธาตุไฟนะคะ คนที่กำลังตกหลุมรักคุณเป็นคนที่มีความเป็นเด็กนะคะ มีพลังงานที่สดใสร่าเริง มีความสุข เป็นความสุข ใครอยู่รอบข้างก็ คือทำให้คนที่อยู่รอบๆมีความสุขอะนะ ดูเห็นไหม ดอกทานตะวันนะคะ พระอาทิตย์เฉิดฉาย มีม้าสีขาว ธงแดงโบกสะบัด โอ้โห พลังงานเขาแบบ เพียวมากๆอะ อินเทนส์อะ บริสุทธิ์อะนะคะ พลังงานแบบ ใสๆอะนะคะ โอ้โห สิบถ้วย ธาตุไฟ คนที่ตกหลุมรักคุณนี่ คือ สองใบเนี่ย perfect มากๆเลยนะ นะคะ สิบถ้วยกับ The Sun โอ้ ใครคนนี้ ขอเปิดต่อเลยดีกว่า อุ้ยรู้สึกใจฟู เนี่ย เท่าที่เปิดมาทุกธาตุเนี่ย ธาตุไฟเนี่ย สตาร์ทได้ โอ้โห <laughs> กำลังจะบอกว่าสตาร์ทได้ดีที่สุดเลยค่ะ เอาล่ะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ ดาบปักอก อ่ะ ชาวธาตุไฟนะ ถึงเวลาที่จะรับฟังความจริงละ อืม คุณคบอยู่กับคนธาตุดินไหมนะ พฤษภกันและมังกร ทำไมล่ะ นะ ใครคนนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูนะ ใครคนนี้เป็นผู้หญิงที่มีความสุขนะ ร่าเริงได้ด้วยตัวเองนะคะ มีสภาวะที่เต็มเปี่ยม perfect เต็มพร้อม พูดง่ายๆ ภายในเขาอะ เหมือนกับคนตื่นรู้แล้วอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว มีความเพียบพร้อมในตัวเอง รักตัวเองได้แล้วนะคะ และเป็นคนหน้าตาดีด้วย เป็นคนมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่มีความมั่นคงในอารมณ์ สภาวะอารมณ์อะนะคะ มั่นคง โอ้ ธาตุไฟ ถ้า ถ้าจะยาวแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมไพ่รอบข้างดีๆ แต่ตรงนี้ถึงได้เจ็บปวด อื้อหือ ห่วงเขาเหรอ ห่วงเขามากเลยเหรอ นะ ถึงห่วงเขาใช่ไหมคะ เจ็บปวด รักจนใจเจ็บ มาแล้วเป็นยังไงต่อ คนที่กำลังตกหลุมรักชาวธาตุไฟ พลังงานเนี่ยนะ พลังงานเนี่ยนะคะ คนคนนี้บอกเลยว่าตื่นรู้แล้วด้วย อยู่ขั้นสูงแล้วด้วย ในขณะที่พลังงานของเพื่อนๆเราเนี่ย ชาวธาตุไฟเนี่ย เป็นอัศวิน พลังงานเขาเนี่ยเป็น The Sun และเป็น Queen เป็นสิบถ้วย คุณไม่เคย คุณไม่เข้าใจความรู้สึกแบบของเขาเลยใช่ปะล่ะ ทั้งๆที่มีความรักต่อกัน แต่ทำไมถึงได้เย็นชาขนาดนี้ ทำไมถึงได้ เขาเรียกว่ามันมี มันมีสิ่งที่ยังไม่ ไม่ตรงกันอยู่ อาจจะเป็นทัศนคติ วิสัยทัศน์ต่างๆ ความคิด อะไรที่เป็นสามดาบ เดี๋ยวมาขยายกัน ความขัดแย้ง ทำไมเขาถึงได้เป็นความสุขให้คุณขนาดนี้ใช่ไหม สับสน หัวใจตัวเอง ชาวธาตุไฟ ใครที่กำลังตกหลุมรักคุณคะ คุณกำลังสับสนกับความรักที่คุณกำลังมี คุณสับสนกับความรู้สึกตัวเอง ขัดแย้งในหัวตัวเองตีกันไปกันมาว่า รักเหรอ รักจริงเหรอ กับคนนี้เนี่ยนะ แบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะ แต่อาจจะมีอะไรที่คุณรู้สึกว่า จะเป็นไปได้หรอ เป็นคำถามอะ เป็นคำถามที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของชาวธาตุไฟ อาจจะเป็นความรักที่มันเหมือนกับคุณเนี่ย เพิ่งพบเขาได้ไม่นาน แต่รู้สึกว่ามีความเข้าใจเหมือนคนที่พบกันมานานมาก เป็นความสุขที่คุณตามหามานานอะ โอ้โห ใจกลางความสับสนนั้นก็คือความรัก ถ้า ถ้าคลิปนี้นะ ถ้าหมอดุชาวธาตุไฟนะ คุณจะต้องยอมรับฟังนะ บอก บอกเลย คนคนนี้เป็นความสุขของคุณ แล้วเขาก็รักคุณด้วยนะคะ เป็นอะไรที่มีพลังงานที่ยังสับสนในความรู้สึกของตัวเอง เนี่ย ไพ่คู่รัก ไพ่คนรักขึ้น ไพ่ชาว อืม อยู่ไกลกันเหรอ พวกคุณห่างกัน อยู่ไกลกัน พวกคุณอยู่ห่างกัน เป็นรักระยะทางไกล คุณก็เลยมีความสับสนนะคะ หวงแหนเขา มีความรักให้เขา แต่กลัวว่าเขาจะทำให้คุณอกหัก หรือใครคนนี้เพิ่งจะจบความสัมพันธ์ เพิ่งจะอกหัก เพิ่งจะ เอ่อ เพิ่งจะเป็นโสด และทีนี้เขาอาจจะยังไม่เปิดใจให้คุณนะ คุณก็รอคอยเขา คุณมองเขาเป็นคนรักของคุณเลยแหละนะ แต่ใครคนนี้ก็มีพลังงานของคนที่รักตัวเองเต็มที่เหมือนกัน อย่างนี้นะชาวธาตุไฟ มันมีทั้งเรื่องระยะทางที่เป็นอุปสรรคแล้วหนึ่ง แล้วก็เรื่องความคิดของคุณเองนั่นแหละที่เป็นอุปสรรค นะ ใครคนนี้นะ หากเขาเพิ่งอกหักเพิ่งเลิกลากับคนในความสัมพันธ์ของเขามานะคะ โอเค เป็นไปได้นะ มีโอกาสที่เขาอาจจะยังไม่ move on แต่ดูดูจากไพ่พลังงานเขานะคะ เขาเป็น The Sun นะ เนี่ย มัน move on แล้วนะ อ๋อ พลังงานของการเรื่องเงินทองด้วย เอาละ คุณไป มีใครมาเบียดเบียนกันเรื่องเงินทองด้วยนะ ต้องพูดว่าเบียดเบียนเพราะอะไร มันขึ้นมาเป็นนี่ ห้า ห้าเหรียญ หกเหรียญ มีคนที่สถานะการเงินไม่เท่ากัน มีเรื่อง มีเรื่องเงินทองเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ มีการ หยิบยืมกันเรื่องเงินทอง มีการ มีปากมีเสียงขัดแย้งกันเรื่องเงินทอง มีคนที่อุปการะอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันเรื่องการเงิน แล้วมองว่าเป็นความรู้สึกที่ให้และรับไม่เท่ากันนะ เหมือนเป็นการ ไปขอความช่วยเหลือ มันอาจจะไม่ได้เป็นความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีใครคนหนึ่งที่ช่วยเหลือ แต่ถามว่าค่ะ เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ เก้าสิบ อะนะ แต่ภายใต้สำรับเนี่ย มันมีเรื่องเงินมาทำให้เป็น ปัญหาในความสัมพันธ์นี้ถ้าธาตุไฟอยากดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ บอกเลยว่าไพ่เนี่ยไม่โกหกนะ อาจจะมีสิ่งที่คุณยังไม่รู้ อาจจะสิ่งที่ สิ่งที่อยู่ในใจใครคนนั้นนะคะ ความรู้สึกขัดแย้งในหัวของคุณนะ ถ้าคุณยังไม่รู้หัวจิตหัวใจเขาคิดเรื่องอะไรอยู่นะคะ คุณก็ทักมา เปิดดวงส่วนตัวให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยนะคะ ไพ่เนี่ยไม่มีทางโกหก ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป สิ่งใดที่ซ่อนไว้ ความรู้สึกที่แท้จริงของเขา ตัวตนที่แท้จริงของเขา เนี่ย ของคนที่คุณเรียกว่าคนรักเนี่ยนะ เขาคิดยังไงกับคุณเนี่ย ไพ่จะบอกหมดทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ต้องเล่าเรื่องอะไรให้หมอฟังนะคะ เพราะว่าหมอเป็น เอ่อ คือเขาเรียกว่า เอ่อ ใช้พลังงานครูบาอาจารย์เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ บอกอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไพ่เนี่ยไม่ซับซ้อน บอกเลย ไม่ซับซ้อนเหมือนใจคน ไม่ ไม่ ไพ่ไม่หลอกลวง ทั้งหมดทั้งมวลนี้บอกเลยว่าเขามีความรักให้คุณนะ แล้วเขาก็เป็นความสุขของคุณด้วย แต่สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นคือความขัดแย้งของคุณ ความขัดแย้งใน ในความคิดของคุณเองนะ ธาตุไฟ คุณก็รักเขานี่นะ ทีนี้เนี่ย เรื่องห่างไกลก็ไม่พอ และแถมมีความสับสนนะคะ กับพลังงานที่เต็มเปี่ยมของเขา แล้ว สิ่งที่ซ่อนไว้เนี่ย มัน มันมีเรื่องการเงินที่ ที่แทรกเข้ามาด้วยนะคะ มัน มันเป็นอะไรที่ เหมือนกับเป็นบททดสอบ ทีนี้เนี่ย ลองดู ลองดูว่าเดี๋ยวเปิดไพ่ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะ บอกเลยไพ่เนี่ยจริงใจมากๆนะ นะคะ แล้วก็ ยิ่งถ้าเป็นพลังงานส่วนตัวนะ คุณคุณจ่ายค่าครูหมอใช่ไหมคะ แปลว่าคุณเปิดเปิดยอมเปิดดวงแล้ว ทีนี้เนี่ยคุณจะกระจ่างเลยทุกคำถาม ทุกคำถามคุณจะได้คำตอบทั้งหมดเลยนะ หมอจะเปิดไพ่จนคุณสิ้นสงสัยอะนะคะ ว่าคุณกับคนคนนี้ในความสัมพันธ์เนี่ย คนที่ตกหลุมรักคุณคนที่คุณตกหลุมรักเขาเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่เปิดไพ่มานะ คือเชื่อถือได้ เพราะอะไรเราไม่เราเราไม่ผิดศีลตั้งแต่ ทำภารกิจให้จักรวาลแบบนี้นะ ช่วยเหลือผู้คนเนี่ยนะคะ หมอถือศีลห้าแล้วก็ถือพรหมจรรย์มาตลอด อ่ะต้องบอกแบบนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึงแต่แต่เรื่องจริงนะคะ ไพ่ ก็จริงใจ มากๆ อืม คนคนนี้มีความรักให้คุณไพ่เกิดขึ้นมาแต่ความรักความรู้สึก แต่ที่มันทิ่มแทงเจ็บปวดกันอยู่เนี่ย พวกคุณเหมือน เหมือนต่างคนต่างรักกันอะ แล้วทำไมถึงทำให้กันและกันเสียใจแบบ เหมือนเล่นเกมอะไรกันอยู่ ทรมานกันนี้หรอนะคะ ใครเจ็บกว่าชนะ แบบนี้หรอ ทำไมล่ะ เนี่ย มันมีความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น พวกคุณขัดแย้ง ตัวคุณขัดแย้งกับเขา หรือตัวคุณขัดแย้งกับตัวเอง ใครมีการพึ่งพากันเรื่องเงิน หรืออธิบายอะไรกันไม่เข้าใจ มันต้องมีความแตกต่างใดๆของพวกคุณที่ทำให้ มันเจ็บปวดอะเนี่ยหมอรู้สึกถึงความแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยไพ่เหมือนไพ่ใบนี้บอกเนี่ยเธอกำลังเข้าใจผิด เพราะอะไรอะ เรื่องเงิน เขาคิดว่าคุณไปหลอกเขาเป็นสแกมเมอร์ไหมนะเออ หรือว่าคุณคิดแบบนั้น จริงๆแล้วเนี่ยมีคนคนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้แก่กันและกันได้เติบโต มีความรักที่เต็มเปี่ยมพร้อมพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน แต่ตอนนี้มันมีบททดสอบ เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แล้วก็การเอาชนะใจตัวเองให้ได้ มาเดี๋ยวเปิดไพ่ขยายต่อเลยว่า ใครที่กำลังตกหลุมรัก ธาตุไฟคะใครกำลังตกหลุมรักเมษสิงห์ธนู ขอพลังงานของคนคนนั้นนะคะ ขอมวลพลังงานของใครคนนั้นส่งมาหน่อยนะคะ คนทางไกล คนไกล อืม เห็นไหมบอกแล้วคนไกลเนี่ยคุณก็รอเขาอยู่ อุ๊บ คนทางไกล The Chariot เขากำลังตัดสินอยู่ คนที่ กำลัง เลือก ทางเลือก ทางเลือกเหรอ ทางเลือก เลือกอะไร โอ้ย มันจะเจ็บไปสักเท่าไหร่กันขนาดนั้นล่ะ นะ คุณไม่ได้เจ็บคนเดียวนะ ไฟนะ คุณสามดาบนะ คุณดูคนคนนี้นะ เขาสิบดาบเลยนะ เนี่ยเห็นไหม มา อ่า โอเค เอาละพลังงาน <laughs> ขัดแย้งเช่นกัน เขาก็สับสนตอนนี้ในความรู้สึกเขาแล้วอะ ว่า ทำไมเขาเอ่อความรักของเขาเนี่ย ถึงได้เจ็บปวดขนาดนี้ ตอนนี้ไม่ใช่แค่คุณแล้วนะที่มีความคิดตีกันในหัวเนี่ย เขาแล้วด้วยนะเนี่ยนะ พวกคุณเริ่มมีพลังงานที่ตรงกันแล้วนะเนี่ย นะคะ อ่ะ ให้การ take action แล้วเป็นยังไงต่อ High Priestess เอาล่ะ พลังงานการตื่นรู้เกิดขึ้นแล้ว คุณคบอยู่กับคนที่เขามีพลังงานการตื่นรู้คนไกล The Sun High Priestess ใครคนนี้ มีเสน่ห์ลึกลับค่ะ เขาอยากรู้วาระจิตคุณนะ การเริ่มต้นใหม่ การอยาก พูดคุยนะคะ เอ๊ะ พลังงานตรงตรง คุณก็มีความรักให้เขา เขาก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ มีการเจรจา การสื่อสาร นี่ไง เขาอยากพูดกับคุณนะ การสื่อสารออนไลน์ เดี๋ยวจะมีการติดต่อมาแบบรวดเร็วด้วย นะคะ เอาล่ะ หรอมันกระโดดมาขับแบบนี้เหรอหรอ กระโดดมาเป็นความมั่นคงการลงหลักปักฐานแต่งงานเลยเหรอ อะไรเนี่ยไพ่คู่รักไพ่แต่งงาน โอ้โห อ่า มีพลังงานแม่ม่ายได้นะคะ คุณอาจจะกำลังคบอยู่กับคนที่เคยมีครอบครัวมาก่อน แต่งงานมาแล้วพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะ หรือถ้าคุณยังไม่รู้คุณรู้ คุณคุณรู้ไว้เลยนะคะ ไม่เชื่อลองไปถาม อ่า เดี๋ยว Lover ขึ้น อ๋อ จริงด้วย คุณมา คุณเพิ่งพากันเรื่องเงินนี่นะ แล้วก็ทะเลาะกันเรื่องเงินทองนี่แหละนะ หยุมหัวกัน ไปวุ่นวายกันเรื่องเงินเรื่องทอง ใครคนนี้ก็คิดว่าคุณไปหลอกเขา หรือเขาก็ได้คิดว่าคุณคิดว่าอะไรเนี่ยสลับกันอะไม่คุณคิดว่าเขามาหลอกคุณ เขาก็คิดว่าคุณไปหลอกเขาเนี่ย ไม่เชื่อใจกันละกัน แต่มันก็น่าอยู่หรอก เพราะว่า เอ่อ ถ้าสมมติพวกคุณเพิ่งคบกันแล้วมาพึ่งพาเรื่องการเงินมันก็น่าคิดถูกไหม แต่จริงๆแล้วอะเป็นคู่กันนะ เห็นไหมคะ The Lover การรอคอย คนรักไพ่คนรักไพ่ความรักมีความรักให้กัน คนคนนี้เขาก็มั่นอกมั่นใจในในความรักที่เขามีให้คุณ เป็นคนที่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวพูดจริงและทำจริง เป็นคนที่จริงๆอะตอนนี้เขาตั้งดาบ ถามว่าคุณกลัวไหมคุณก็ไม่กลัวหรอกไฟ คุณคุณคบอยู่กับชาวธาตุลมด้วยไหมเนี่ยนะบอกเลยว่าคุณก็ take action คุณ take action ไปเลยทักทักไปหาเขา คนคนนี้มีความมั่นคงในตัวเองนะคะ ถึงคุณจะกลัวเขาดุคุณ เขาอาจจะเคยพูดจาทำให้คุณเสียอกเสียใจ พูดจาเหมือนกับ ทิ่มแทงหัวใจคุณอะ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังคนคนนี้รักคุณนะ อ่ามันเป็นความรักที่เกิดขึ้น พวกคุณรอคอยกันมานาน รอคอยการพูดคุยการเจรจา รอคอยการปรับความเข้าใจ และแล้วจะรอไปถึงเมื่อไหร่ นี่คุณมาดูคลิปนี้คุณทักไปหาเขาได้เลยนะ มีความรักเนี่ย เนี่ยไพ่ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่คู่อีก Queen Cup กับ King Cup อืม ก็เป็นคู่กันน่ะ นะ เป็นคู่กัน คุณได้บททดสอบ แค่นั้นเอง มันเป็นบททดสอบของคุณนะ คู่ไพ่คู่ขึ้นมาสุดท้ายจะได้ลงเอยอะนะคะ เออ รอกันมานานแล้วด้วย พวกคุณรอที่จะพูดคุยเจรจากัน เหมือนตอนนี้ต่างคนต่างเจ็บปวดหัวใจ สิบดาบ สามดาบ แล้วก็หายเงียบกันไป ยิ่งอยู่ทางไกลอีก ต่างคนต่างไม่ได้พูดกัน ไปส่องไปดูกันอยู่อย่างนั้นนะคะ เหมือนกับ เอ่อ เล่นชักเขย่อนะ เล่นชักเขย่อ อืม ความรักไม่มี ไม่มีแพ้มีชนะหรอกนะคะ มี มีแต่ความเมตตากรุณา คุณต้องแบบ เขาเรียกว่าพูดคุยกันให้เข้าใจ ถ้าเข้าใจผิดกันนะ หมอมองว่าเข้าใจผิดจริงๆด้วยแหละ หรืออาจจะต้องพึ่งพากันอะ แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันเหมือนเป็นบทพิสูจน์จิตใจอะนะคะ เออ นะคะ อืม มา เดี๋ยวขอดูพลังงานเอาคำหน่อยของชาวธาตุไฟ ใครที่กำลังตกหลุมรักชาวธาตุไฟแล้วจะได้ลงเอยกันอย่างไร กับชาวธาตุไฟคะ โอ้ my god จริงๆใต้สำรับที่เปิดเมื่อกี้ก็เป็นหนึ่งไม้เท้านะ เนี่ย จริงๆ อันนี้ก็ลงมาจนได้ คนละสำรับ คุณคิดดูดิ การเริ่มต้นใหม่ พวกคุณเดี๋ยวได้กลับมาคุยกันแหละนะ พวกคุณน่ะนะคะ เป็นคู่กันนะ คนที่คุณนึกถึงอยู่นะ ชาวธาตุไฟ สิงห์ คุณน่ะราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ หรือคนคนนั้นก็ได้ แต่คุณนั่นแหละ เพราะว่าเป็นพลังงานธาตุไฟขึ้นมานะ หึงหวง ขี้หึงขี้หวง หวงแหนความสัมพันธ์ The Emperor เป็น เป็นคนที่ดวงชะตาใหญ่โตมโหฬารนะ คนเนี้ย เป็นเจ้าของกิจการอนาคตรุ่งเรืองแน่นอน มีสินทรัพย์ ตลิ่งคานมากมายนะคะ เป็นคนที่มีภาวะผู้นำเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ เป็น ซี อี โอ เป็นคนที่ทำจริง ทำอะไรทำจริง พูดจริงทำจริง ถ้าไม่ ถ้าทำไม่ได้จะไม่พูด เป็นคนที่ จอมวางแผนแล้วต้องสำเร็จด้วย เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะ ก็ต่ออุปสรรคนะคะ แต่คนคนนี้จะไม่พูดไม่ take action นะ ถ้าคุณ ถ้าคุณไม่ take คุณก็เสียเขาแหละ มีอยู่แค่นี้นะ ตรง center เนี่ย ความ point ของเรื่องเนี่ยคือความรักความหวงแหน เขาคนนี้เป็นคนที่คุณยอมนี่นะ ใครคนนี้นะ ต่อให้คุณไม่ยอมใคร คุณจะยอมเธอ คุณจะยอมเขาเป็น ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ บอกเลยว่าคนคนนี้เขายอมคุณ เนี่ย ไม่มีผู้หญิงที่ไหนลูบหัวสิงโตได้หรอก แต่คุณทำได้ แต่ และถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณต่อให้คุณเก่งมาจากไหน แปลกมากเลยที่คุณจะยอมแพ้เธอ แค่เธอพูดนิดนึง อ้อนคุณนิดนึงอะ นิดเดียว แบบอะไรก็ได้แบบเบบีทำนู่นทำนี่ให้หน่อย ต่อให้คุณใจไม่อยากทำนะ แต่มือคุณไปแล้ว หยิบ หยิบของให้เขาแล้ว พูดแบบอ้อนเขาแล้ว คือมันต้องมีอะไรที่ทำให้คุณรู้ว่า เออ คนนี้แหละ ทำไมจะยอมเขา เพราะคุณอยากให้เขามีความสุข เพราะว่าเขาเป็นความสุขของคุณ หากเธอทุกข์ ต่อให้ไม่ใช่เรื่องของคุณ คุณก็รู้สึกทุกข์ไปด้วย แบบเนี้ย พลังงานมันสื่อถึงกันได้นะ สลับกันได้เลยนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาดูนะ คนคนนี้เขายอมคุณ รักคุณและยอมคุณ แต่เขาจะไม่ง้อคุณ เขาจะไม่พูดอะไรมันแต่ใจเขารักคุณที่สุดเลย ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูนะ ใครคนนี้เขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้ และเขาก็รักคุณมากๆด้วยนะคะ เป็นคนที่มั่นคงในความรักนะคะ โอ้โห สิงห์พฤษภ The Emperor มากับ The Hierophant อะอะไรอะเมษด้วยเนี่ย เมษสิงห์พฤษภมิถุน ไม่มีถ้าไม่มีเอ่อ Chariot กรกฎนะ ถ้าไม่มีที่ที่เอ่ยมาตามราศีก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะจริงพลังงานดาวศุกร์ดาวจันทร์ที่หมอเรียกมา พวกเขาอาจจะมีดาวพวกนั้นสถิตอยู่ในเนี่ยเนี่ยอยู่อยู่ดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่ในสิงห์อยู่ในเมษอยู่ในพฤษภอยู่ในมิถุนอยู่ในกรกฎเนี่ยแบบเนี้ยได้นะ เออ คนคนนี้เป็นคนฉลาดเฉลียวค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง ดวงดวงใหญ่จริงนะ ดวงมโหฬารเลยแหละนะ พระสังฆราชขึ้นคู่กับ The Emperor ราชาของราชาทั้งปวงนะคะ เป็นคนที่อยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีทำอะไรทำจริง คนจริง มีจารีตมีประเพณี พวกคุณแตกต่างกันเรื่องวัฒนธรรม เป็นคนต่างชาติคนไกล ถ้าคุณอยู่ใกล้กันนะ เป็นคนไทยด้วยกัน หรือแค่อยู่ต่างจังหวัดกันนะ คุณต้องไปดูหาดูราศีอื่นเลย เพราะว่าอันนี้เป็นคนไกล คือคนละจังหวัดอะได้ แต่ถ้าอยู่แบบใกล้ๆเคียงกัน ปั่นจักรยานไปหากันได้เนี่ย ไม่ใช่แล้วนะคะ เป็นคนไกล คนต่างชาติ มีศาสนา มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน มีจารีตประเพณีที่แตกต่างกัน แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่น เป็นคนฉลาดเฉลียว เรียนเก่ง เรียนเป็นที่หนึ่งเลยนะ มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศได้ คนคนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางเนี่ยเห็นปะ ขึ้นมาตรงกับการเริ่มต้นนะ คนคนนี้เป็นคนที่สมองไว อัจฉริยะ อ่าต้องพูดอย่างเงี้ย เพราะขึ้นกับ The Emperor ด้วยอ่ะ มีพลังงานของแบบคนที่เป็นผู้นำแล้วก็ฉลาดเฉลียวอ่ะ เออ ดวงใหญ่โตมากๆเลยนะคะ อืม แล้วอ่ะมาแล้วยังไงต่อลงเอยมาสิความพยายาม คุณพยายามหน่อยในความรักครั้งนี้มันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้นะคะ คุณเป็นคู่กัน อ่ะแล้วยังไงต่อขอพลังงาน อ่า เอาคำสี่ใบให้กับธาตุไฟหน่อย อะไรเนี่ย น้อยใจ สิ่งที่ปิดซ่อนไว้ โอ้ น้อยใจ ทีนี้นะธาตุไฟ คุณต้องพยายามนิดนึงนะ หากว่ามีการพูดให้กันและกันเสียใจ น้อยใจ ด้อยอกด้อยค่ากันนะคะ สิ่งที่ปิดซ่อนไว้ ใครคนนี้เขาหึงหวงหวงแหนคุณมาก ความสัมพันธ์นี้เขาอยากจะเก็บรักษาเอาไว้นะคะ เขาเป็นคนที่รักคนยากนะคะ ไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆ เขาคนนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องมีเรื่องของคนรักเก่าใดๆที่เขาเป็นการรอคอยทั้งหมดทั้งสิ้นนะ เขา move on ได้แล้วนะ ถ้าคุณคิดว่าเขายังมีเรื่องที่เอ่ออยู่ในใจเขา เรื่องที่เขายัง move on จากคนรักเก่าไม่ได้ หรือเป็นคนที่ยึดติดกับอดีตเนี่ย สิ่งที่คุณยังไม่รู้อ่ะ คือเขา move on แล้วนะ เออ คุณรู้ไว้เลยนะ คนคนนี้เริ่มพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ เริ่มต้นสร้างใหม่แล้วนะคะ ใบหนึ่ง อ่ะ โอเค จบนะ โอเค จบเลยนะคะ พวกคุณเป็นคู่กัน พลังงานคู่ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเทอ นะคะแปลว่าอะไรเบลเลอร์เบอร์เทอร์คนคนนี้ move on จากความรักครั้งเก่าแล้ว คุณดูนะ สิ่งที่ปิดซ่อนไว้นะ คือความหวงแหนเขาอาจจะหวงแหนความเป็นส่วนของตัวเอง แต่เขาไม่ได้รักคนเก่าแล้วนะเขา move on แล้วจากความรักที่ที่ครั้งเก่าที่เขาแบบ จมปลักอยู่กับอดีตใดๆต่างๆ ที่คุณพยายามมาอยากจะให้เขาลืมคนรักเก่าเนี่ย คุณไม่มีทางไปสั่งเขาได้หรอก แต่แต่ว่าตอนนี้เขาทำของเขาเองได้แล้วเขา move on แล้ว แล้วคุณกับเขาดูพลังงานดิ The Emperor กับ Empress อะ แล้วมีไพ่พระสังฆราชขึ้นตรงนี้ด้วยเนี่ย มีวันศุกร์นะ มีราศีพฤษภนะ มีเมษนะ มีสิงห์ มีกรกฎ มีมิถุน นะคะ อะไรอีก นั่นแหละ คุณเป็นคู่กันขนาดเนี้ย อยู่อยู่ด้วยกันเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองแบบเนี้ย รับรองใหญ่โตนะคะ นี่คู่บุญคู่บารมีใหญ่เลยนะคุณนะคะ ใครคนนี้เขาเกิดมาเพื่อคู่กับคุณค่ะ คุณ มันไม่ใช่การตกหลุมรักแล้วล่ะนะ เนี่ยเหมือนโชคชะตาพามาได้เจอกันอะนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ได้ เขาเรียกว่าปรับความเข้าใจเคลียร์กันให้ให้รู้เรื่องให้ลงตัว เพราะว่าหมอว่าคนคนนี้เป็นโชคชะตา เป็นเป็นเป็นรักที่มาจากโชคชะตาของคุณ อืม สิ่งใดนะคะ ที่ปิดบังซ่อนไว้ คือความเจ็บปวดในอดีตของเขา สิ่งที่คุณกลัวว่าเขาจะยังไม่ลืมสิ่งที่มันผ่านมายังไม่ move on นะ ทุกอย่างมันจบแล้วนะคะ พวกคุณได้เวลาแล้วที่จะเกิดใหม่ rebirth เกิดใหม่เริ่มต้นชีวิตนะคะ ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ มีความสุขกับคนที่คุณรักกับใครคนนั้น เขาก็ไม่ได้รักใครนะคะ ตอนนี้ใจแบบ freedom มากๆเลยนะคะ ขอให้พวกคุณเคลียร์กันให้ลงตัวเรื่องการเงินอะไรให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ได้กลับคืนมาเร็วๆ เพราะว่าความรักเป็นอะไรที่สวยงามแน่ๆนะคะ ถ้าคนสองคนพร้อมที่จะเข้าใจกันนะคะ เป็น เป็นรักที่ดีต่อกัน เป็น โชคชะตา เป็นแจ็คพอต เป็นเหมือนรางวัลให้กันและกันดีกว่านะ สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความเมตตาความเข้าใจกัน และยิ่งเป็นคู่กันด้วยนะคะ ก็ ใช้ความรักให้มากกว่าทิฐินะ ถึงจะมีอีโก้อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามันต้องมีคนนึงแหละที่ทำให้เราเนี่ยลดพลังงานแบบนั้นลงมาได้นะคะ ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ จริงๆพลังงานดีๆนะชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟกับคนคนนั้นของคุณนะคะ เดี๋ยวขอห้าใบหน่อยนะ ข้อความจากใครคนนั้น คนที่กำลังรักชาวธาตุไฟ ตกหลุมรักชาวธาตุไฟ ไม่ว่าจะแอบรักคนทางไกล หรือคนที่เข้าใจผิดกันอยู่ห่างกันรักที่มีประเด็น ขอประโยคที่อยากจะบอกให้ชาวธาตุไฟรับรู้หน่อยค่ะ เนี่ย เขาบอกว่าเขารู้สึกขอบคุณกับบทเรียนทางจิตวิญญาณ เห็นไหม พวกคุณสื่อจิตกันได้ พลังงานคู่บุญคู่บารมีเนี่ย เขาเสียใจที่โกหกคุณ เขาจะรอสัญญาณจากคุณนะ เขาบอกว่าเขารู้ว่าเขาอะไรเอ่ย นี่ ยังไม่เลิกน้อยใจนะ เราต่างรู้ว่าฉันไม่ใช่ที่หนึ่งสำหรับคุณนะคะ หมอบอกแล้วนะว่าเขา move on แล้วนะ นี่คุณต้องไอ้นี่นะคะ นี่เขา move on แล้ว ไม่มีไม่มีที่ที่อะไรในไม่มีอันดับอะไรในใจตอนนี้ นะคะ เสียใจที่โกหกเรื่องอะไร น่าจะแบบโกหกว่า ไม่รักเนี้ย เป็นเป็นความรู้สึกว่าแบบ ไม่ยอมรับใจตัวเองอะไรแบบเนี้ยนะคะ เขาบอกว่าเขาฝังตัวอยู่ในงานทำงานอย่างหนักเลย เพื่อจะให้ลืมคุณนะคะ ไม่ต้องลืมนะ เพราะว่าโอเคแหละ มันมีไพ่สิบไม้เท้าขึ้นมาก็ทำงานหนักก็จริงทำงานก็จริง เหมือนยังเอ่อถ้าเป็นเรื่อง ข้อความเนี่ยยังมีความน้อยใจนิดนึงอยู่นะคะ อืม อ่าทำงานยุ่งแล้วก็ไม่ว่าง ที่ไม่ว่างติดต่อมาก็เรื่องทำงานนะ ถ้าไม่ได้คุยกันนะคะ เขาบอกว่าเขาจากไปเมื่อเห็นคุณอยู่กับใครคนหนึ่งสักคนหนึ่งนะคะ ฉันรู้ว่าฉันทำทุกอย่างพัง ชีวิตฉันไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างที่คิดเนี่ยเห็นไหม แหมธาตุไฟ มาเหลาก้านมะยมมาเลยนะคะ เขาบอกว่าเขารู้สึกถึงคุณได้แม้จะแยกจากกัน เขารู้ตัวเองดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ แล้วเขาก็ถามว่าคุณมีความสุขไหมตอนที่อ่าไม่มีเขาอ่ะ อืมเขาถามว่าคุณมีความสุขไหมตอนที่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่มีเขา อืมเขาบอกว่าเขารู้ว่าเขาหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดของคุณรู้นะว่าคุณเจ็บแต่ว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้นะด้วยความที่อยู่ไกลกันด้วยอะไรกันด้วยนะคะ โอเคชาวธาตุไฟ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ ได้เคลียร์กับคนที่คุณรักได้ลงตัวกันเร็วๆสักทีนึงนะคะใครอยากเปิดดวงส่วนตัวอย่าลืมคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลยนะจ๊ะแล้วก็ ใดๆก็คือ เปิดไพ่ส่วนตัวก็ สิ่งใดที่คุณรู้ความลับจักรวาลก็ยอมรับนะคะ เพราะมันจะเกิดขึ้นจริงนะคะ ต่อให้คุณไม่เชื่อแต่มันก็คือความจริง คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันก็คือสิ่งที่ คุณไม่ได้รู้จากคนที่คุณรักอะนะ เพราะว่าไพ่ไม่โกหก คนที่โกหกได้ก็คือตัวคุณเองกับคนที่คุณเรียกว่าคนรักนั่นแหละนะคะ เพราะว่าหากเขาบอกคุณทุกอย่าง หากคุณรู้ทุกอย่างคุณก็คงไม่ต้องมาถามไพ่ และถ้าไพ่บอกออกมาแล้ว คุณจะเชื่อไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นวิจารณญาณ โอเค บ๊ายบาย ชาวธาตุไฟ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า